YimYamFamily
สวัสดีค่ะ หนูแย้มเราอยู่ไหนคะ เราอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
เราอยู่ที่ แม่โจ้นะคะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ พาหนูยิ้มหนูแย้มมางานเกษตรแม่โจ้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายเดือน ธันวาอุ้ยนี่ไง เราเจอเลย ฟักทองญี่ปุ่น
รู้ได้ไง
เนี่ย โห
อันนี้ลูกใหญ่มาก
ฟักทอง หุยเต็มไปหมดเนี่ยที่มันห้อยตุ้มๆตั้มๆเนี่ย อู้ บวบ โอ้ใหญ่มากดูสิ จับได้ <laughs> โอ้ตรงนู้น มันน้อย ห้อยลุยตุยตายตรงนั้นเลยเยอะมากเลย โอ้
กินกาแฟ
โอ้ยิ้มแย้มดูสิ <laughs> ใหญ่มาก
ต้นมันจะไม่ไหวอยู่แล้ว
โอ้ บวบเหลี่ยมบ้านแม่ปุ๋ยเรียกว่ามันน้อยใหญ่สุดๆเลยแต่อย่าไปจับเยอะนะ โอ้ห้อยเต็มไปหมดเลยมันคือของจริงนะทุกคนดูสิ ไม่ใช่ของปลอมนะของจริงๆเลย โอ้ เราต้องเหมือนว่าหลบหลีกเลยนะ เป็นเหมือนเขาบงกุฎโหหนูยิ้มดูสิไปต่อไปอุ้ยสตรอเบอรี่ and วานิลาเด็กๆรู้จักไหมวานิลาไอศครีมวานิลา ขนมปังวานิลาเนี่ยมาจากไหนมาจากฝักของมันนะ ฝักของต้นวานิลานะคะ นี่ตรงนี้เลยนี่ไงคือนี้เลย
เราใช้ดอก
วานิลาป้า
เฮ้ยแล้วถ้าเราทำเป็นโดมแบบนี้น่าจะดีเนาะเอาไปปลูก
คือต้นวานิลา แล้วกลิ่นของมันนี่ไงวานิลาเจริญเติบโตได้ดีในที่อุณหภูมิเย็นและในที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 2,000 ฟุต ตอนนี้เราสามารถปลูกวานิลาได้แล้ว เนี่ยมันต้องเป็นฝักที่แก่ก่อนนะมันถึงจะมีกลิ่น
ตอนนี้เราอยู่บนเขา
โอ้ยยังกับแบบว่า กล้วยไม้เลยอะ เนาะพ่อบอมเนาะเหมือนกล้วยไม้เลยอ่ะนี่ฝักอยู่ตรงนี้ป๊าป๊ามันต้องแก่ก่อน
ฝักมันอยู่ไหนอะ อ๋อแล้วอันนี้คือวานิลานี่หมายถึงว่าไอ้ที่มันหอมๆวานิลานั่นเหรอ
ใช่ค่ะใช่เป็นกลิ่นวานิลาที่เขาใส่กลิ่นใส่อะไรน่ะ
อ๋อนี่ที่ว่ากลิ่นวานิลาไอติมวานิลาก็คืออันนี้นี่เอง
เออนี่แหละ โอ้ยยิ้มแย้มสตรอเบอรี่ น่ากินมากโอ้ยยิ้มแย้มนี่ไงที่ฟาร์มที่เราไปเก็บอ่ะเขามีขายด้วยนะต่อไปเป็นผักสลัดนะคะ
ตอนนี้บ้านคนปลูกแปีลงเล็กๆอย่าง
ม
นี้
red oak green oak อะไรต่างๆนะคะ โอ้ผักกาดใหญ่มากฟักทอง
เอาส้อมจิ้มครับขอบคุณครับเอ้ยจิ้มตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้โอ้ฟักทอง เนื้อสีเข้มมาก
อันนี้เหมือนร้อนๆนะลูกชิมตรงนี้ ขอบคุณครับ
เย็นเหมือนกันเลยพี่บอกว่าเย็นเหมือนกัน
อืม
อร่อยไหม
เฮ้ยอร่อย
เนื้อหนึบๆเลยใช่ไหมกะหล่ำปลีหนูแย้ม เนี่ยมันจะเข้าหัวแล้วเนี่ย นี่คือกะหล่ำปลีทุกคนใหญ่มากโห ยิ้มแย้ม ยิ้มแย้ม ใหญ่มาก พ่อบอม ทำไมมันใหญ่อย่างนี้อ่ะ
เราต้องซื้อพันธุ์อย่างนี้
พ่อบอมดูที่ใหญ่มาก ดอกกระหล่ำ โอ้ย ทำไมใหญ่ขนาดนี้เลย ใหญ่มาก โหยังกับดอกไม้ ใหญ่มากพ่อบอมดูผักฮ่องเต้น้อยของพ่อบอมอ่ะ นี่เขามีขายไหมคะเนี่ยเขาไม่ขายเหรอคะ อ๋อขายวันเกือบรองสุดท้ายโอ้ยยังกับผักกาดขาวญี่ปุ่นเลยอ่ะ ใหญ่มาก นี่ปลูกเองเลยเหรอคะ เนี่ยดูสิดูสิเราก็ตัดข้างในก็จะกลายเป็นผักกาดขาวค่ะโอ้ยทุกคนเราเจอฟักทองสามสี สีส้มสีขาวสีเขียวค่ะ สามสีเลยดูสิโอ
อันนี้มันต้นเดียวเหรอ
้ ไม่มั่นใจเหมือนกัน
หลายต้น
สีขาวอันนี้สีขาวนะคะ
อยากไปดูตรงนู้นนะ
สีเขียว
อันนู้นเหรอ
โอ้ปะโอ้ยทุกคนเห็นไหมตรงนู้นน่ะแม่ปุ๋ยจะซูมให้ดูค่ะ ไปเลยโอ้ย เต็มไปหมดเลย เห็นหนูยิ้มหนูแย้มไหมคะ หนูยิ้มหนูแย้มกำลังวิ่งวิ่งไปดูแล้วโอ้
อันนี้สุดยอดเดี๋ยว
<laughs> ยาวมากเลย ยาวมาก
ไม่เคยเห็นอะไรใหญ่
โอ
ยักษ์
้
มาเล่นหาที่ใหญ่ที่สุด
ยยิ้มแย้มยิ้มแย้ม รู้ไหม หัวไชเท้า เคยเห็นไหม
โผล่ออกมาจากดินเลย
หัวไชเท้า โอ้ ดูสิ โอ้ เยอะมากเลยอ่ะ
เจ้านี่น่ารักมากเลย
โอ้เยอะมากเลย
อันนี้น่ารักมากเลยอ้วนตุ๊บเลยเฮ้ยนี่น้ำเต้าเหรอ
โอ้ อ้วนตุ๊บจริง ใช่น้ำเต้านะ
อันนี้เรียกว่าน้ำเต้าเหรอ
น่าจะใช่แต่เป็นอีกพันหนึ่งอ่ะแต่อันเนี้ยรูปทรงน้ำเต้าสวยมากเลยอ่ะดูสิ
อันนี้น่ารักมากเนี่ยน้ำเต้าสวยมาก
อันเนี้ย เป็นรูปทรงน้ำเต้าแบบที่สวยมากเลยค่ะทุกคน อันนี้มันรูปทรงยาวๆนะ เนี่ยใช่หมดเลย
มาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่
โหไปตรงนู้นเลย เนี่ยวิ่งไปวิ่งไปเลย โห เหมือนดัมเบลเลยอ่ะ
เฮ้ย
ยกออกกำลังกาย
ดูอันนี้สิดูมันโค้งขนาดไหน
โอ้ใช่อุ้ยแม่ปุ๋ยจะมันมืดค่ะเพราะเรามาตอนช่วงเย็นแล้วไง
ดูตรงนี้คือ
โอ้ดูสิ
สวยตรงเนี้ย
โอ้ยาวไปนู่นเลย โอ้ใช่หมดเลย อุ้ยเราวิ่งผ่านได้เลยนะอย่าไปชนของพี่หักนะ อุ้ยรูปทรงแปลกๆนะ
มุมตรงนี้สวยมากเลยถ่ายรูปอ่ะ
รูปทรงแปลกๆนะ เนี่ย หนูแย้มดูสิมันไม่ใช่เป็นขาดนะ รูปทรงแปลกๆอ่ะต่อไปเรามาดูเมลอนกันนะคะทุกคน โอ้ห้อย เต็มไปหมดเลยข้างล่างเนี่ยดูสิ โอ้ย สองข้างทางเลย
ไปไหนเนี่ยตามหาตั้งนาน
ฮะ จริงเหรอก็หนูแย้มไปซื้อเมล็ดฟักทองได้ไง ซื้อไม้ฟักทองให้ปู่กับย่าค่ะ เนี่ยเมลอนเต็มไปหมดเลยฮะอะไร อะไรอ่ะ โห เนี่ยดู ไปจนถึงข้างล่างเลยอ่ะ
ไม่คือเราเดินเนินอยู่
พ่อบอมได้ไหมเมล็ดพันธุ์ให้ยาแต่ง
ไม่เหมือนเราเดินเนินอยู่อย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยมันเหมือนงู
เฮ้ยพ่อบอมได้ไหม
ฟ้า
ซื้อเมล็ด
เออเหมือนงู
โห ป้าเราไปโซนไหนต่อ มาทางนี้ค่ะทางนี้ออกทางนี้เลยมาแล้วเราออกจากโซนผักแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปโซน อื่นกันต่อค่ะโซนสัตว์กันนะคะโอ้ยยิ้มต้องมาชิมไอติมผักก่อนป้า เลือกเลยที่นี่มี ขายไอติมผักด้วยนะคะทุกคนมีเผือกมีฟักทอง
เอาฟักทอง
อุ้ยเผือกน่ากินนะ
ให้เอาฟักทอง
ยังไงเผือกน่ากินมากเลยทุกคน ผักชีถั่วตัด มีรสผักชีด้วยเหรอ หนูหมดแล้วหนูยิ้มได้มาแล้วนะคะหนูยิ้มรสอะไรคะ
มาอะไรนะมันหวานแล้วก็แครอทแล้วก็มะนาว
มะนาวชิมมะนาวก่อนอร่อยไหมมะนาวมะนาวสีเขียว มันหวานถูกต้องแล้วก็
หนูแย้มหนูแย้ม
มันม่วงนะคะ
ยิ้มถ่ายรูปกับน้องหน่อย
เจอน้องด้วย <laughs> ค่ะหนูแย้มให้น้องอยู่ตรงกลางเลย ให้ปุ๋ยถือให้ไอศครีมอ่ะจะอยู่ตรงโซนมุมเกี่ยวกับแปลง ผักผลไม้เลยนะคะตรงนี้ผักเฉยๆแม่ปุ๋ยไม่เห็นผลไม้นะมีสตรอเบอรี่เมื่อกี้นี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเท่าไหร่คะ
ครับหนูยิ้มหนูยิ้มโชว์อย่างนี้
ถ้วย25 บาทได้3รสชาตินะคะ โอเคอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ อร่อยไหม รสมะนาวเป็นไงบ้าง
มันม่วงกับแครอทอร่อย
โอ้มันม่วงขอชิมมันม่วงหน่อย
ไม่สิมันหวาน
เอามันหวานขอชิมมันหวานหน่อยค่ะ มันหวานจริงๆเลยแล้วก็อะไรคะ อันนี้อะไรแครอทเหรอ แครอทก็อร่อย
ฟักทองมีเนื้อฟักทองเลย
ต่อไปมะนาว มะนาวอร่อยสดชื่น หนูแย้มสีเหลืองๆของหนูแย้มคืออะไรเหรอ
ทอง
ขอชิมฟักทองหน่อยค่ะ
เมื่อกี้ให้ชิมไปแล้ว
ชิมสักอันหนึ่งได้ไหม ชิมอะไรก็ได้ที่กินมัน
ฟักทองอร่อยป๊าป๊าฟักทองอร่อย เนี่ยจะหมดแล้วค่ะคนลุมเลย จะหมดแล้วนะคะบางรสชาติก็หมดแล้วค่ะนี่ค่ะทุกคนแม่ปุ๋ยแวะซื้อผักตรงจุดนี้นะเมื่อกี้เดินเข้ามาข้างในสุดจะมีผักขายนะคะหัวละ10 บาท10 บาท2 บาทก็มีเป็นต้นกล้านะคะแบบเยอะมากดูค่ะ
แล้วก็ต้องหิ้วอย่างนี้นะ
เราต้องหิ้วนะคะตอนนี้เราหาโซนสัตว์ไม่เจอไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าโอ้ยยิ้มแย้มไปดูไปดู นี่ไงนี่ไง อุ้ยเหมือนของจริงเลยอ่ะเหมือนเด็กกำลังเป่าแคนแต่ไม่ใช่นะคะคุณลุงเขาเหมือนหุ่นเชิดอ่ะ คุณลุงเขาเชิด หุ่นอยู่นะคะ เฮ้ยมีไหว้ด้วยนะ เดี๋ยวให้ โอ้ยมีก้มด้วยนะ มีก้มไหว้ขอบคุณด้วยนะ โอ้ยเจ๋งอ่ะ